เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของเครื่องเชื่อม ROWEL CUT40 AC กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันด้วยกัน 1. สามารถตัดชิ้นงานได้ 2. เชื่อมทูบได้ ถ้าเป็นงานตัดเราจะปรับมาที่คำว่า cut ถ้าเป็นงานเชื่อมเราปรับมาที่ MMA cut รุ่นนี้นะจะพิเศษตรงที่ว่าจะมีปั๊มลมอยู่ภายในตัวเครื่องเลย โดยที่เราไม่ต้องต่อปั๊มลมเพิ่มเติม คือสามารถต่อสายตัดแล้วทำการเสียบปลั๊กทำการตัดได้เลย โดยไม่ต้องพ่วงตัวปั๊มลมหรือสายลมเพิ่มเติมไม่ต้อง ต่อไปเราจะมาต่อตัวหน้าเครื่องกันนะครับ สายสัญญาณตัวคัตนี่เราต่อด้านนี้เลย มันจะบังคับอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สวิตช์ control นี้เราต่อเข้าตัวด้านนี้ สายกาวนะครับ ต่อเข้าด้านนี้ ตัวปิดเปิดตัวสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ เป็นสวิตช์นะครับ เราก็เปิดสวิตช์ขึ้นได้เลย พอเปิดสวิตช์ขึ้นเราจะเห็นอยู่ 2 ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มแรกเป็นกำหนดกระแสไฟในการตัดนะครับ ตอนนี้จะตัดได้สูงสุดอยู่ที่ 40 นะครับ 40 แอมป์นะครับ แล้วตัวนี้ถ้าเป็นตัว cut เราจะเรียกว่าหน่วงลม หน่วงลมคืออะไร เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู ถ้าเราตั้งค่าไว้ 3 วินาที ลมที่จะออกมาก็จะตัดภายใน 3 วิ ถ้าเป็นงานที่หนามากๆ เราจะปรับกระแสลมให้เยอะ เพื่ออะไร เพื่อ flow ระบายความร้อนที่หัวตัดอะให้มันระบายความร้อนได้ดี งานบางอยู่ 1 มิล 2 มิลอะไรเงี้ย เราปรับกระแสลมไม่ต้องเยอะ ก็ flow ลมเร็ว ตัดเร็ว เดี๋ยวเราจะมาสาธิตในการตัดชิ้นงานให้ดูกันเลย ตรงหัวเนี่ยมันต้องติดกับชิ้นงาน ถ้าไม่ติดมันจะไม่เกิดการ spark ในการตัด แล้วเราทำการกรีดเหมือนกรีดกระดาษเดินไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลย คือหัวต้องติดกับชิ้นงานตลอดเวลา ถ้าเราจะปรับเป็นเชื่อมทูบแนะนำให้ปิดสวิตช์ตัวเครื่องก่อน เรารอจนไฟมันดับ พอเราไฟดับเสร็จปุ๊บให้เราปรับเป็นฟังก์ชัน MMA เสร็จแล้วเราก็เชื่อมสายกาวมาต่อฝั่งนี้ ในงานเชื่อม MMA ต่อคู่นี้ได้เลยสำหรับการเชื่อม MMA เปิดสวิตช์ตัวเครื่อง แค่นี้เราก็สามารถเชื่อม MMA ได้แล้ว อันนี้มันจะมีกระแสสูงสุดถึง 160 แอมป์ก็สามารถเชื่อมลวด 2.6 3.2 ได้สบาย